Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ
This is Michael
ไม
and Virina,
ไมเคิลกับวีรีน่านะคะ
and we'll be teaching on a series called Revolution.
ยังอยู่ในซีรีส์ของการพลิกผันเปลี่ยนแปลงปฏิวัติอยู่
And Revolution, this series is based on the book of Acts in the Bible.
ซึ่งเราใช้หนังสือพระคัมภีร์ที่เป็นหนังสือที่เรียกว่ากิจการอัครทูตในพระคัมภีร์มาเป็นหนังสืออ้างอิง
When this came about in the book of Acts, at first, this is something that had never been seen before in human history.
ก่อนที่หนังสือกิจการจะเริ่มขึ้นก็คือสมัยของสาวกเนี่ย สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในสมัยของพระเยซูคริสต์ซึ่งเห็นการทำงานของพระเยซูคริสต์เนี่ยก็ยังไม่เหมือนกับตอนเห็นปาฏิหาริย์การทำงานของสาวกซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
Now, in every revolution in the history of the human race,
ในตลอดประวัติที่ผ่านมา
it has always been based on words.
ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยทุกอย่างมาจากพื้นฐานของคำพูด
It is words that transforms society.
ก็เพราะคำนี่แหละคำพูดที่ออกมาจากปากเราแต่ละคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้
And it's words that change history.
และคำเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เป็นพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์
And if you look carefully at your own life, the way your life looks today,
ถ้า ถ้าเรามองเข้าไปในชีวิตของเราและเรามาเปรียบเทียบระหว่างระวันนั้นถึงวันนี้
it was formed, guess what? Words.
มาจากไหนล่ะมาจากคำพูดของเรานี่แหละหมายถึงขณะที่เราคิดอยู่แล้วเราก็พูดว่าอยากจะทำอะไรหรืออยากจะเป็นอะไร
Either by the words that were spoken over you by people with influence over you,
นั่นรวมถึงคำพูดของผู้คนที่พูดต่อเราด้วยอย่างเช่นพ่อแม่พูดกับเราหรือใครก็แล้วแต่พูดกับเราเหมือนเขาเอาคำของเขามาส่งให้เราเนาะจะพูดเป็นคำสาปก็ไม่เชิงเป็นคำอวยพรก็ไม่เชิงแต่คำนั้นติดอยู่กับเราและกลายเป็นชีวิตของเรา
or by words that you spoke over yourself.
และคำเหล่านั้นนั่นแหละมันจะเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไปมันก็มาขึ้นอยู่กับคำนั้นใครจะมีพลังมากกว่าว่าคำเหล่านั้นก็คือคำที่เราพูดกับตัวเอง
So the revolution that we've been talking about is a revolution formed by words.
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เราพูดถึงมาถึงจุดนี้เนี่ย มายิ่งเน้นย้ำในเรื่องของคำพูดก็คือคำ
And these words are part of a message to humankind
และคำนี้ก็เป็นข่าวสารต่อมนุษย์
known as the gospel or good news.
ซึ่งเราเรียกกันว่าข่าวดีก็คือข่าวประเสริฐ
But these words were not human words.
และคำเหล่านี้มันไม่ใช่มาจากมนุษย์
They were divine words or words from God.
เป็นคำที่มาจากพระเจ้า
So these are not ordinary words.
ซึ่งคำเหล่านี้ไม่ใช่คำธรรมดาเลย
They are divine words.
มันเป็นคำที่ถูกจัดจัดจัดแจงเป็นคำพิเศษ
Words from God.
ก็คือคำจากพระเจ้า
And they come with proof.
และคำเหล่านี้ไม่ได้มาแบบแห้งแล้ง แต่เป็นคำที่มีพยานด้วย
You'll notice they come with signs and wonders.
เป็นการมีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นการมหัศจรรย์ต่างๆ
So the words are constantly being proven in real time.
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นอยู่ว่าคำเหล่านั้นน่ะถูกพิสูจน์หรือมือมือหรือจำเป็นจะต้องมีคำพยานและมีคำพยานมาตลอดเลย
Now we're in chapter six in our journey together.
ตอนนี้มาถึงบทที่หกละ
And we'll start out by saying that the number of believers had been increasing.
และในบทนี้ก็ได้กล่าวถึงคนจำนวนมากมายที่มาเป็นผู้เชื่อเนี่ยได้เพิ่มเพิ่มมากขึ้น
Now, that's good news for the believers
ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่เชื่ออยู่
or the church.
ก็คือพันธกิจเป็นข่าวดีของพันธกิจ
But it's bad news for those who are against the church and against this message.
แต่เป็นข่าวไม่ดีเลยสำหรับผู้ที่ต่อต้าน
It's again, and it's a bad news for the religious leaders and the secular leaders of that society.
ก็คือผู้ผู้ต่อต้านที่เราพูดถึงนี้ก็คือพวกผู้นำทางศาสนาและผู้ที่ยึดติดในศาสนาผู้ปกครองต่างๆ
Now, when you have an organization that's growing very quickly, you're gonna have problems.
ในที่นี้เมื่อเรามองไปในสังคมเนี่ยเมื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการพยายามทำให้มีดีดีขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความคิดความคิดสร้างสรรค์หรือพวกออกแบบต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีความวุ่นวาย
And often in organizations, problems are caused by a clash of cultures.
เพราะอะไรเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองและในในที่นี้เราพูดคำว่า culture คือวัฒนธรรมต่างกันความคิดความเชื่อต่างกัน
So that was no different in this case.
ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างกับวันนั้นที่อยู่ในหนังสือกิจการนี้
And it never matters what the specific issue is. It's just enough to know there's going to be arguments and conflicts.
และไม่ว่า เขาเรียกว่าอะไรข้อโต้แย้งนั้นๆน่ะจะเป็นอะไรเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยแต่มันมีมันมีการเถียงกันตลอดเวลา มันมีการไม่เห็นด้วยกันอยู่ตลอดเวลาในทุกๆเรื่อง
So the people were bringing these complaints to the twelve apostles.
เพราะนั้นก็จะมีคนมาฟ้องร้องมา นำเสนอปัญหาให้กับสาวก
Now, look what the apostles did about that problem.
เพราะนั้นมาดูกันว่าแล้วสาวกของพระองค์เนี่ยแก้ปัญหาได้ยังไง
Did they start to form a government and start to uh, elect themselves as the rulers of this group of people so that it would give them more self-esteem and more power? Did they do that? Because that's what most humans do.
เขาทำอย่างที่คนทั่วไปหรือสังคมสมัยนี้ทำหรือเปล่าก็คือตั้งตัวขึ้นมาเป็นใหญ่และเหมือนพยายามจะจัดแจงอะไรต่างๆโดยการใช้อำนาจและความเชื่อมั่นของตัวเองซึ่งทำให้ดูดีแล้วมันก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องของอำนาจซะมากกว่า
Because whoever takes care of these problems is going to have power.
เพราะว่าไม่ไม่มีไม่ว่าจะคืออยู่ตรงตำแหน่งตรงนั้นน่ะใครก็แล้วแต่ที่จัดแจงปัญหาและแก้ได้ก็ถือว่าเป็นเป็นผู้นำ
And I mean, like, in the sense that they're gonna have political power.
และมันเป็นผู้นำทางการปกครอง
And people will trust them for making political decisions.
และผู้คนก็ต้องไว้ใจในการตัดสินในเรื่องของการปกครองนั้นๆ
But you'll notice the apostles declined. They're not interested in that.
แต่เราก็จะสังเกตว่าสาวกเหล่านี้ไม่สนใจเลย
And that shows me right there how sincere they really were that they rejected that opportunity.
แล้วนั่นก็จะเห็นในในความสามารถเลื่อมใสได้กับสาวกได้ว่าเขาไม่มีความสนใจสิ่งเหล่านั้น
So if you want to be a leader in a Christian organization, or like, like for instance, in a church,
ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำในทางศาสนาในที่นี้หมายถึงผู้นำในโบสถ์
don't think that the highest power is the political power, because it's not.
เพราะนั้นอย่าอย่าจ้องไปที่เขาเรียกว่าอะไรหาความช่วยเหลือจากฝ่ายปกครองหรืออำนาจปกครองเพราะมันไม่ใช่
So what the apostles actually said
เพราะนั้นสาวกก็ได้พูดว่า
instead, they said, no, we're not interested in these day-to-day activities. We don't want anything to do with the day-to-day decision-making or that political power. We don't want it.
เขาก็ได้ปฏิเสธไปว่าเขาไม่สนใจในเรื่องของการปกครองหรือในเรื่องของกิจกรรมในที่นี้หมายถึง activity หมายถึงกิจกรรมประจำวันน่ะหมายถึงหมายถึงว่าการใช้ชีวิตที่วุ่นวายอยู่กับกิจกรรมต่างๆสาวกบอกว่าไม่สนใจเลย
And don't forget, that is where all the money was.
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ถ้าเรามองไปมันเป็นกิจกรรมของการกระทำเนาะซึ่งก็สามารถนำรายได้เข้ามา
They weren't even interested in touching the money at all.
แต่แต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจในเรื่องของรายได้ด้วยซ้ำไป
They said, we're gonna focus on prayer.
แต่เขาบอกว่าเขาจะขอตั้งใจโฟกัสอยู่ที่การอธิษฐาน
And we're gonna be focused on giving forth the word of God.
และก็ประกาศข่าวคือทำยังไงอธิษฐานแล้วถูกนำทางให้ได้ประกาศพระคำของพระองค์
So what does that tell you the most important thing is in any Christian organization, and especially in churches?
เพราะฉะนั้นมันมันทำให้เห็นอะไรตรงนี้ถ้าเรามองไปในการทำงานของโบสถ์ของพันธกิจต่างๆ
Prayer and the Word of God.
ก็คือสิ่งสำคัญก็คือการอธิษฐานและก็พระคำของพระเจ้า
Like as in teaching it to the believers.
เช่นเดียวกับเหมือนกับว่าเขากำลังสอนผู้คนที่เชื่อแล้ว
Trust me, the believers can never get enough teaching. There is so much teaching of the Word of God that's needed by Christians.
มันไม่มีความเหือดแห้งเลยในในการที่ผู้เชื่อเนี่ยต้องการฟังคำสอนของพระเจ้า เพราะยิ่งยิ่งฟังก็ยิ่งอยากจะฟัง เพราะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบน่าเบื่อว่ามีการสอนเยอะมาก
And that must become the focus of every church or every Christian organization.
และนั่นก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนคือเป็นคีย์สำคัญที่สุดในการรันพันธกิจในการทำงานกับพันธกิจ
Now, the apostles said, so look, pick or elect amongst yourself, have an election, pick seven guys that are full of the Holy Spirit, that are competent and skilled, and they're gonna be your leaders.
และเขาก็บอกว่าให้เลือกมาเจ็ดคนให้เป็นผู้ที่เข้มแข็งในพระเจ้าเนี่ยเพื่อจะมาเป็นผู้นำ
In other words, these men are gonna run the church.
นั่นก็หมายความว่าจะเป็นผู้ปกครองโบสถ์ละคือคือทำหน้าที่จัดการต่างๆบริหารพันธกิจนั้น
So you notice now something very strange has gone on here. The apostles aren't gonna run this church anymore. It's gonna be these seven men are gonna run the church.
เราก็จะอยากจะให้สังเกตตรงนี้ว่ามันไม่ใช่สาวกคือในคำว่า apostle เนี่ยคือเหมือนผู้นำคือเป็นตำแหน่งหนึ่งเนาะตำแหน่งหนึ่งในในผู้นำของของฝ่ายคริสเตียนเนี่ยซึ่งเขาจะไม่เป็นผู้บริหารโบสถ์แต่จะกลายเป็นเจ็ดคนนี้ที่ถูกเลือกขึ้นมาต่างหากล่ะที่จะเป็นผู้บริหารโบสถ์
So based on this chapter six,
เพราะนั้นถ้ามาดูในบทที่หก
you could argue there is a case to be made that a church should be run by an elected group of highly skilled leaders who are not necessarily the pastor. In this particular example, chapter six,
ในตัวอย่างของบทที่หกที่เราจะชี้ให้เห็น
Which seems to be a template, a model of how things are gonna be done.
ลูกมันดูเหมือนกับว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผนผังโครงสร้างว่าจะเป็นการจัดการในพันธกิจเนี่ยจะเป็นยังไง
The church is gonna be run by the leaders, not the pastor.
การบริหารงานในโบสถ์เนี่ยในพันธกิจเนี่ยจะถูกทำด้วยผู้คนในโบสถ์ไม่ใช่เป็นการจัดการของ pastor หรือศิษยาภิบาล
But what I see in most churches is churches are run hundred percent by pastors.
แต่สิ่งที่เราเห็นที่เราสังเกตแล้วเนี่ยถ้ามองไปมองไปเนี่ยจะกลายเป็นว่าการทำพันธกิจน่ะถูกดำเนินการด้วย pastor คือศิษยาภิบาลแทนที่จะเป็นผู้ที่บริหารงานในพันธกิจ
So pastors are doing all the day-to-day activities.
มันก็เลยกลายเป็นว่าศิษยาภิบาลเนี่ยก็ได้ต้องทำงานทุกๆวันเหมือนเหมือนเหมือนการกลายเป็นงานงานหนึ่งที่ไปเช้าเย็นกลับทำนองนั้นก็คือการทำงานโดยการบริหารทั้งหมด
Which you'll notice the apostles had refused to do.
ซึ่งเรามาเปรียบเทียบกับภาพภาพนี้ในบทที่หกเนี่ยว่า Apostle คือผู้นำของงานบริหารเนี่ยปฏิเสธที่จะทำ
And remember, why did they refuse to, to take on day-to-day activities?
แล้วเห็นไหมว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธในการทำงานประจำวัน
Because it was a distraction to preaching the word, teaching the word of God, and to being in prayer.
เพราะว่ามันจะเอาเวลาตรงนั้นนะกับการทำงานมาไปทำงานซะแทนที่จะอธิษฐานและสื่อสารกับพระเจ้า
Brothers and sisters, it hasn't changed. It's still the same way today.
จะบอกว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันก็เหมือนกันก็คือว่าเราจะต้องเข้าหาพระเจ้าก่อนมีเวลาในการอธิษฐานเพื่อจะทำงานไม่ใช่ทำงานก่อน
Let those that are in the fivefold ministry, whether it's pastor and teacher, let them focus and concentrate on the Word of God, teaching the Word of God, and prayer.
เราก็อยากจะหนุนกำลังใจให้ออฟฟิศสามห้าตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งของผู้นำชาวคริสเตียนเนี่ยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการอยู่ในพระคำกับการอธิษฐานสิ่งนั้นจะต้องมาก่อนมาก่อนการทำงาน
And let there be leaders who are trustworthy,
และก็ผู้นำนั้นๆที่เป็นผู้นำก็ขอให้มีเป็นผู้ที่เชื่อและไว้วางใจได้
and credible,
เป็นผู้ที่มีความเชื่อถือ
with integrity,
มีสัจจะวาจา
With skill,
มีทักษะ
filled with the Holy Spirit,
และที่สำคัญที่สุดก็คือเติมเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือถูกเจิมเต็มและเป็นถูกนำทางด้วยพระวิญญาณจริงๆ
Take care of the day-to-day activities. The pastor does his job.
พระศิษยาภิบาลก็มีงานของของเขาก็คือการอธิษฐานกับการสอนพระคำเนี่ย
And the leaders in the church do their job.
แล้วก็ฝ่ายผู้นำการบริหารก็จะต้องดูทำงานของเขาก็คือจริงๆแล้วมันแยกกัน
Everybody does his job. That church can function perfectly.
เพื่อให้เพื่อให้การบริหารพันธกิจได้สมบูรณ์แบบแล้วก็มีผล
So what's the pastor's job?
และ pastor job ศิษยาภิบาลทำอะไร
Teach the word of God
ก็คือสอนพระคำ
and pray.
แล้วก็อธิษฐานนั่นคือสิ่งที่ศิษยาภิบาลเป็นมีหน้าที่
And the leaders,
ส่วนผู้นำ
there might be like a bunch of them, or it might be one of them, but I just call them the leadership group.
คือเราเราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มผู้นำแล้วกันซึ่งในที่นี้เจ็ดคนนี้ที่ถูกเลือกเป็นผู้นำเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มผู้นำผู้บริหารโบสถ์
Now, if you had a small church, maybe it's just one guy.
ถ้าเป็นโบสถ์เล็กๆเราอาจจะมีผู้นำไม่กี่คน สองสามคนที่ถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้นำ
And if you have a bigger church, you need more
และถ้าถ้า
people to be in leadership.
โบสถ์ใหญ่กว่านั้นก็อาจจะต้องต้องการมากกว่าเจ็ดคนซะอีก
What's their job?
แล้วหน้าที่ตำแหน่งหมายถึงหน้าที่ตำแหน่งเนี้ยหน้าที่คืออะไร
The day-to-day activities.
นั่นก็คือการทำงานประจำวันที่บริหารพันธกิจของโบสถ์
What time are the services? What, uh, what are we gonna do to take care of the widows? Every church has widows. What are we doing about taking care of the widows?
อย่างเช่นการช่วยเหลือแม่ม่ายคือผู้ที่ภรรยาที่ไม่มีสามีแล้ว
What are we gonna do about taking care of orphans?
ลูกกำพร้าล่ะเด็กกำพร้าเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ล่ะ
It seems that every church seems to have orphans to one degree or another. Like even like in the Western world, you have a lot of single parent mothers. That means the child is missing their father in their life. That's like being like half an orphan almost. So even those kind of situations need to be taken care of by the church.
อย่างเราก็ส่วนเด็กกำพร้าก็จำเป็นจะต้องมีผู้ดูแลซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าโบสถ์ส่วนมากเลยเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการช่วยเด็กกำพร้าและถ้ามามองมองไปเนี่ยจะมีผู้คนมากมายเลยที่เขาเรียกว่าแม่เดี่ยวอะไรแม่หญิงเดี่ยวเนี่ยซึ่งก็คือไม่มีไม่มีพ่อไม่มีสามีที่มาดูแลซึ่งตรงนั้นก็ดูเหมือนเป็นเป็นลูกกำพร้าครึ่งทางไปแล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ที่พันธกิจส่วนมากก็จะมีส่วนร่วมอยู่
Let me make a comment about, uh, taking care of widows.
ตอนนี้มาลองดูเจาะลึกเข้าไปในคำว่างานเกี่ยวกับแม่ม่าย
Even though the widow's husband may have just recently died, and they get a lot of attention and compassion for that.
even though that happens. That is only for a limited time, because once that goes away, then they're on their own and they live very lonely, depressing lives. And that's why they need attention. And that's why the church needs to take care of them, not just take care of their material needs, but also take care of their loneliness and their spiritual and emotional needs.
อย่างเช่นตัวอย่างในเรื่องของแม่ม่ายเนี่ยเวลาที่ตัวอย่างเช่นถ้าผู้หญิงเพิ่งเสียสามีไปเนี่ยจะมีคนที่จะสงสารและเอาใจใส่เขาเยอะเหมือนกันคือคือเห็นใจในลักษณะนั้นแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเรื่องราวมันก็ซาไปก็จะไม่มีใครดูแลเขาเลยแล้วเรื่องเรื่องมันก็แค่จบไปแค่นั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดที่เราอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าในในพันธกิจของของโบสถ์เนี่ยของการทำงานเนี่ยถ้าเราจะดูแลแม่ม่ายเนี่ยมันจะต้องในความในในในภาพที่เราเห็นเนาะก็คือว่าไม่ใช่แค่ตอนที่ช่วงที่เขาสูญเสียสามีไปแต่มันต้องเป็นระยะยาวที่แบบเราจะทำให้เขาลุกขึ้นมาได้ยังไงที่เขาไม่โดดเดี่ยวเดียวดายหลังจากนั้นและไม่มีงานไม่มีอาชีพสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็ควรควรอยู่ในในลักษณะของการดูแลแม่ม่ายด้วย
So there's a lot of little details in running a church.
มัน มันมีรายละเอียดมากมายเลยสำหรับการหมายถึงว่าก่อตั้งโบสถ์เนาะก่อตั้งพันธกิจมันไม่ใช่แค่ว่ามีมีตึกขึ้นมาตึกหนึ่งแล้วก็ไปร่วมอธิษฐานร้องเพลงกันในทุกวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันมีรายละเอียดเยอะแยะของการทำงาน
And it's simply overwhelming for a pastor to do that.
และมันก็ทำมันมันมันก็คืองานใหญ่ไม่ใช่เป็นงานเล็กๆเพราะฉะนั้นศิษยาภิบาลจะแบกไว้ทั้งหมดคนเดียวมันก็ไม่ไหว
So the, the uh, early church, they picked seven men.
เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาดูตรงตรงโบสถ์ตรงพันธกิจตรงนี้ในกิจการบทที่หกนี้ก็ได้เลือกคนขึ้นมาเจ็ดคนผู้นำขึ้นมาเจ็ดคน
Now I'm going to name two of them because we're going to see them in the future of this, of the account of the uh, Acts.
เราจะกล่าวชื่อสองท่านเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวต่อเนื่องไปถึงตอนบทที่บทอื่น
Uh, one of them was the name Stephen.
คนหนึ่งก็คือสตีเฟน
We're going to hear about him very soon.
ซึ่งจะจะกล่าวถึงเร็วๆนี้
And we're going to hear about Phillips.
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือฟิลิป
And we're going to find out that a good parking place for those that are going to be destined to be occupying offices in the fivefold ministry is to be a leader of a church. Not necessarily the pastor, but in this case, the leaders of the church.
ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าในการเขาเรียกว่าโปรโมทจากถ้าจะพูดไปที่เราพูดกันถึงห้าออฟฟิศที่มีผู้ประกาศข่าวที่มีครูที่มีผู้เทศต่างๆเนี่ยห้าออฟฟิศที่พูดถึงไปแล้วนะในการที่ใครสักคนหนึ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในลักษณะที่อยู่ในออฟฟิศทั้งห้านี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ที่ เขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานที่ดีเลย ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นจากการเป็นผู้นำที่โบสถ์เหมือนเจ็ดคนนี้ก็คือเป็นผู้นำบริหารจนกว่าพระวิญญาณจะโปรโมทอัปเกรดขึ้นมาให้เป็นผู้หนึ่งในออฟฟิศนั้นๆ
So the apostles, they laid their hands on these seven elected men, these new church leaders, and prayed for them and anointed them and blessed them and empowered them to become the leaders.
ผู้เผยวจนะอพอสโตลคนนี้ผู้นี้น่ะก็ได้หมายถึงสาวกไม่ใช่แค่คนเดียวสาวกตำแหน่งใหญ่สุดของของฝ่ายคริสเตียนก็ได้วางมือและอธิษฐานให้กับคนทั้งเจ็ดนี้ให้ได้มาเป็นผู้นำและได้ถูกเจิม
And obviously the structure was very good because you'll read in chapter seven that the church grew rapidly.
ซึ่งเราจะเห็นเห็นผลสำเร็จในในการถูกอธิษฐานและวางมือให้และได้ถูกนำทางเนี่ยเพราะว่าผลมันจะมีในบทถัดไปบทที่เจ็ด
And even some of the priests, the ones that belonged to that Jewish religion, even they converted over. <laughs>
แม้แต่ถ้าเราเคยอ่านแล้วหรือว่าจะเรื่องราวที่จะถัดไปเนี่ยแม้แต่ชาวยิวที่เป็นผู้นำอีกทางอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยที่อยู่ในแก๊งน่ะก็ได้หันกลับใจเช่นกัน
Well, that's it for today. Uh, next week, we're gonna continue with chapter six.
คลิปหน้าเราก็ยังจะมาต่อบทที่หกกันอยู่
We're gonna talk about a dark and disturbing story in chapter six.
เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เราน่าหดหู่
You don't wanna miss it.
ซึ่งเป็น เรื่องราว ซึ่งเราเราอาจบางคนอาจจะเดาได้ว่าคืออะไร
We'll see you next week.
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
All right, bye-bye.
สวัสดีค่ะ